เดี๋ยวผมจัดการเอง
พร้อมที่อยากขาดอ่ะ
ไม่กวดน้ำมา
เขาไม่รอใครเลย
เดี๋ยวนะ ไหนบอกว่าหนูจะจัดการเองไง
ใครจุดอ่ะ มามาหนูกลัวจริง
โถเอ้ย พร้อมนึกว่าแน่
มาต่อไปนี้หนูจะไม่ให้เจ๊สอนการบ้านแล้ว เพราะเจ๊โกหกหนู
ทำไมอ่ะ
ก็เจ๊บอกว่า7บวก3เท่ากับ10แต่ครูที่โรงเรียนบอกหนูว่า5บวก5เท่ากับ10
ฮะ มันก็ต้องเท่ากัน ถูกแล้วสิลูก
ขอกินหน่อย
ขอกินหน่อยนะขอหน่อย อดกินเลยเห็นไหม
สมน้ำหน้าทั้งคู่เลย
มาขอกินหน่อย
ไม่ให้กินหรอกไอ้อ้วน
น้ำมา
เออ เฮ้ย บอกเลย อดกิน
ไงล่ะอดกินทั้งคู่
ขึ้นรถไปเที่ยวดีกว่า
ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
รถนำเที่ยวออกกี่โมงคะ
รถนำท่องนำเที่ยวอะไรล่ะครับ เนี่ยรถตั้งโชว์ผมก็แค่มาแอบอู้งาน คุณนะครับ มานั่งผิดแล้วล่ะครับ
หุยเจ๊ขยันมากเลยอะพร้อม
ต้องมีรางวัลให้เจ๊แล้วแหละ
ได้เลยเดี๋ยวหมาจัดให้
เฮ้ย โทรศัพท์ใหม่ มาให้หนูเหรอ อย่ามาให้โทรศัพท์ใหม่ด้วย ฟองน้ำล้างจานเนี่ยนะ
มากลับมาแล้ว
ขนมนัวมา
นี่ไง
เย้
แล้วของหนูละมา
นี่ไงของหนู
อุ้ยเยอะจังเลยอะขอบคุณนะคะ เย้
อ้าวมาทำไมหนูได้น้อยกว่าเจ๊อะไม่ยุติธรรมอะ
ขึ้นรถไฟไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันทุกคน
มาไปด้วย
เฮ้ยเมื่อไหร่รถจะออกสักทีเนี่ยนั่งรอมาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นั่นสิรอตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่รถจะออกสักทีไหนบอกว่าเป็นรถนำเที่ยวไง
มา จะไปได้ยังไงอ่ะก็รถยางแบนเนี่ย
โห
โอ้นั่งรอตั้งนา
ยนั่งรอตั้งนาน
น
นี่ เดี๋ยวจะโชว์กินแบบเทพๆให้ดู ระดับเทพเขากินกันแบบนี้หนึ่งสองสาม อืม
หมาม้าหนูขอลองบ้าง กินธรรมดามันก็น่าจะอร่อยดีกว่ากินวิธีหมาม้านะเนี่ย แล้วมันจะทำให้ยากทำไม
ก็ตัวเองทำไม่ได้ไงโถ่เอ้ย ถึงแล้วเดี๋ยวมาให้ดูบ้านใหม่ของเรา อ้าวลืมตาได้
โอ้ หูยหมาม้าบ้านเราอะไฮโซมากเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูในบ้านกันนะ เฮ้ยมันเปิดไม่ได้อะหมาม้าทำไมมันเปิดไม่ได้อะ
เจ๊บ้านนี้ก็เปิดไม่ได้ เจ๊ว่ามันแปลกๆไหมม้าหลอกแน่เลย
ม้ากุญแจบ้านอยู่ไหนอะ
กุญแจบ้านอะไร
ก็กุญแจบ้านหลังนี้ไง
อ๋อ
ม้าหลอกใช่ไหม
เฮ้ยก็บ้านมันสวยอ่ะล้อเล่นน่ะนะนะนะ